สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผมที่ร้าน nine AIR AUDIO ซอยอ่อนนุชเก้าสิบ แขวงประเวศเขตประเวศกรุงเทพมหานคร เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หก เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ครับวันนี้ก็มีลูกค้าจากทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สั่งซื้ออ่า DBX สองหกศูนย์ เข้ามานะครับ ทางร้านนะครับก็ได้ทำการตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็ อ่าให้ตั้งเป็นสองทางนะครับ ให้ตั้งเป็นสองทางนะครับ แล้วก็ลูกค้าใช้เป็น ตู้เทอร์โบ สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นดอกทัมนะครับ แล้วก็เสียงกลางนะครับ ลูกค้าจะใช้เป็นของ เอ็น พี อี นะครับ สิบห้า นิ้วนะครับ เป็น เอฟ ศูนย์ ห้า Mark ทู นะครับ แล้วก็เสียงแหลมก็จะเป็นอ่า P P Audio พี แปดแปดแปด นะครับ ก็ตองแปดนั่นเองนะครับ ก็ เราได้ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง สิบ preset นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการลองฟังเสียงกันนะครับ ว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ มาฟังกันเลยครับ
เอาก่อนในรอบนี้พี่น้อง ลงหางามอ่อนบ่ฮู้มาก่อนว่าเจ้ามีผัว มักจิตมักใจหักจนเมา คิดอยากนอนตัวเธอสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวแล้วเบิ่งมุมได้ก็สวยละวันหัวใจสะเก็ดแขนขาจนสั่นเมื่อแจ่มจันทร์ตรงสายตามา อย่าเข้าไปหาญาติคนเขาด่าว่าเอามันสู้ญาติถึงลูกปืนของผู้เป็นผัวบอกกล้าคิดสัวเธอคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บขาเอาไว้ภายในคนไม่วางออกบ่มีข้อใดเป็นสู้ทางใจบ่คิดดอกนา ลงหาเมียโค คันเบาก็อยากขอได้ จำต้องเกินกิน เพราะความเหงา บัดน้ำขึ้นหัวคิดไว้ในใจยามผิดกับผัวอยากเข้าไปบอกได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกอาเสียงยันปีนต้นโย ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกหักอาดาให้คิด ออกสายตาสิบัดอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ช่วยกันเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห่าง เรื่องอดีตไอ้บอกเคยเว้า ที่ดีหาเอาแม้เจ้าเคยมีผั เจ้าพี่น้องเจ้าในรอบนี้ครับ พิเศษ พิเศษคนหลงหักเมียเขาหลงหักเมียเขา โอ้โอ้ขันเมากระยันคนได้ จำต้องละคืนกิน มันความเหงา บัดยามคืนอ่อนคิดไว้ในใจ ยังผิดกับผัวอย่าเข้าไปบอก ได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยังปีนต้นอยู่
ครับก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ อ่าเป็นในตัวอย่างนะครับ ก็ผมเปิดให้ดูก็ประมาณสาม สามสี่ ตัวอย่างนะครับ ก็ ลองเอาไปฟังดูนะครับอ่าท่านผู้ชมถ้าอยากฟังมิติเสียงนะครับ ก็ลองใส่หูฟังดูนะครับว่าเสียงจะเป็นประมาณไหนนะครับ ก็สำหรับใครที่มีเครื่องอยู่แล้วนะครับ อยากให้ทางร้านเราตั้งค่าให้ก็ทางร้านก็ยินดีนะครับ ส่งมาได้นะครับ เดี๋ยวทางร้านจะตั้งค่าให้นะครับ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ลูกค้าจากทางจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ ขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอให้ มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ แล้วก็ความสุขมีความสุขกับการใช้งานนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ